SonarQube คืออะไร SonarQube คือเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการคุณภาพของ Source Code ซึ่ง SonarQube จะประกอบไปด้วย หนึ่ง คือ rules อ่า SonarQube จะมีกฎอยู่ครับ ซึ่งในกฎของเขาเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกันก็คือ หนึ่ง Bug เป็น rule ที่แบบถ้าเขียนแบบนี้แล้วเป็น bug แน่นอน เป็น defect แน่นอนอ่าอย่างนี้นี่คือนี่คือกลุ่มของ bug อย่างที่ สอง กลุ่มของ vulnerability กลุ่มที่เป็น vulnerability ก็คือกลุ่มที่เขาคิดว่ามันมีปัญหาเรื่องของ security ถ้าเขียนแบบนี้มีช่องโหว่แน่นอน เช่น ถ้าเกิดเราเอาตัวแปรไปต่อกับ string และเอาไป query กับฐานข้อมูล นั่นแสดงว่ามีปัญหา เอส คิว แอล injection นี่คือ vulnerability กลุ่มที่ สาม ครับ กลุ่มของ code smell โค้ดแบบนี้เขียนแล้วไม่ดีนะ การเขียนแล้วรู้สึกว่าอ่านยาก นี่คือ code smell กลุ่มที่ สี่ ก็คือ security hotspot นี่คือสิ่งที่อาจจะมีข้อผิดพลาดทางด้าน security ก็คือมาตรการความปลอดภัยยังไม่ดี Security Hotspot เนี่ยต้องการการรีวิว ไม่เหมือน vulnerability vulnerability คือมันค่อนข้างมั่นใจว่าเนี่ยเป็นช่องโหว่แน่นอน แต่ security hotspot อะคือการเขียนที่คุณอาจจะต้องเข้ามารีวิวดูหน่อยนะ ว่าอันเนี้ยถูกหรือไม่ถูก ดังนั้นผมก็เลยแยกออกเป็น สอง กลุ่มตัว bug กับ code smell เนี่ยสองตัวเนี้ยเหมือนกันก็คือ error หรือ defect ที่เกิดขึ้นจาก source code ซึ่ง bug กับ code smell เนี่ย bug เนี่ยค่อนข้างแน่ใจ แต่ code smell เนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจ อาจจะยังไม่ชัวร์ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า เป็นเรื่องของคุณภาพ เช่นเดียวกันครับกับตัว vulnerability vulnerability กับตัว security hotspot vulnerability กับตัว security hotspot อะแน่เหมือนกัน vulnerability ค่อนข้างชัวร์ค่อนข้างแน่ใจว่านี่เป็นช่องโหว่แน่นอน security hotspot เนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้น rules ของ SonarQube จะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนี้ สอง มีเรื่องของ complexity มีการวัด complexity ของ source code สาม SonarQube สามารถที่จะวัด duplication duplication ก็คือโค้ดตรงไหนที่ซ้ำกันบ้าง เราจะรู้ว่าโค้ดตรงไหนที่เรา copy วางได้จาก duplication นั่นคือคุณภาพของ source code เห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นพวก complexity duplication พวกนี้นี่คือ technical debt เพราะฉะนั้น SonarQube ก็ช่วยเราจัดการในเรื่องของคุณภาพ source code ในมิติต่างๆ ได้ดี และนอกจากนี้ SonarQube เนี่ยยังสามารถที่จะเป็น integrator ให้กับเราได้ SonarQube เนี่ยสามารถไปรวม report จากที่ต่างๆ ไม่ว่าคุณจะไปสแกนด้วย tool อื่นๆ อย่าง dependency check เพื่อหาช่องโหว่ของ component คุณก็สามารถเอา report เนี่ยมารวมอยู่ใน SonarQube ได้ คุณอาจจะมี bug มี defect ที่เกิดขึ้นจากการ run unit test คุณก็สามารถเอา bug ที่ได้มาจากการ run unit test เอาเข้ามารวมไว้ใน SonarQube ได้ด้วย นี่คือประโยชน์ของ SonarQube ที่ค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งนอกจากนี้นะครับ SonarSource ซึ่งเป็นผู้ผลิต SonarQube เนี่ยไม่ได้มี Product แค่ตัวเดียว เขามี Product หลายตัว ผมจะทำการแยกออกเป็น หนึ่ง SonarLint สอง SonarQube ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากๆ แล้วก็รู้จักกันมากที่สุด สาม SonarCloud อ่ะสามตัวนี้ใช้งานยังไง หนึ่งเลยคือ Product อย่าง SonarLint เนี่ย เป็นตัวที่ไปฝังไว้ใน I D E เพื่อแจ้งเตือนตั้งแต่ก่อนเขียนเลย ถ้าคุณเขียนโค้ดที่มันไม่มี Quality เขียนโค้ดที่ผิดจาก rule ที่มันกำหนด มันก็จะแจ้งเตือนใน I D E คือแทนที่จะต้องรอจนคุณไป build ซอฟต์แวร์คุณถึงจะเห็นว่าคุณเขียนผิด มันก็จะไปแจ้งเตือนตั้งแต่เริ่มต้นเลย เพราะฉะนั้น SonarLint มันจะไปช่วยดักตั้งแต่จุดเริ่มต้น ตั้งแต่ตอนเขียนเลย มันจะได้แก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นไปเลยอ่าแล้วก็กลุ่มที่ สอง ก็คือ SonarQube หรือ SonarCloud ใน สอง ตัวนี้จะมีการทำงานเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันเป็น on-prem กับ on cloud SonarQube เนี่ยเป็น on-prem ส่วน SonarCloud เนี่ยเป็น on cloud คุณสามารถเลือกใช้ Cloud Service ก็ได้ถ้าคุณไม่อยากจะติดตั้งเซิร์ฟเวอร์เอง ถ้าเกิดเป็น on-prem คุณต้องมีการตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา ต้องบอกว่าอันนี้เป็น Product หลักๆของ SonarSource คราวนี้ลองไปดู Workflow การทำงานอย่างแรกเลยคือ Developer ทำการเขียนโค้ดขึ้นมา เวลาเขียนโค้ดเนี่ย มันจะถูกกำกับโดย SonarLint มันจะมี SonarLint ที่ฝังไว้ใน I D E เลย ไม่ว่าจะเป็น V S Code หรือว่า I D E ตัวอื่นๆนะครับที่เราใช้กันอยู่ พวกนี้ก็จะมี plugin ที่สามารถติดตั้ง SonarLint เข้าไปได้ หลังจากนั้นพอ Developer ทำการ push code ขึ้นไปใน repository มันก็จะ trigger ทำให้ตัว build pipeline ทำงาน ซึ่งหนึ่งใน pipeline ตรงนี้ก็จะมี Sonar Scanner Sonar Scanner เป็น Command Line เอาไว้ใช้สำหรับการรันเพื่อตรวจสอบคุณภาพ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะตรวจสอบว่าโค้ดนี้มีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ เราจะใช้ Sonar Scanner ในการรัน ซึ่งถ้าเราต้องการการทำงานที่เป็นอัตโนมัติ เราจะเอา Sonar Scanner ไปใส่ไว้ใน pipeline ทุกครั้งที่มีการ push code ขึ้นมา มันก็จะทำการรัน Sonar Scanner ตัวนี้ แล้วตัว Sonar Scanner ก็จะส่งผลลัพธ์กลับไปที่ SonarQube Server ซึ่งเซิร์ฟเวอร์มีได้ สอง ประเภท ถ้าเกิดเป็น on cloud คุณก็ใช้ Sonar Cloud ถ้าเกิดว่าเป็น on prem คุณก็ใช้ SonarQube ซึ่ง Sonar Scanner เนี่ยจะไปดูว่าโปรไฟล์ของเราตรงนี้มียังไงบ้าง Quality Profile Quality Profile คือเซตของ rules นั่นแหละอ่ามันก็จะเป็น rules ที่แบ่งออกเป็น Code smell bug vulnerability พวกนี้ เมื่อส่ง report ขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์แล้วเซิร์ฟเวอร์จะทำการเช็คครับ จะทำการตรวจสอบว่าตรงนี้เนี่ยมันผ่าน quality gate ไหม ซึ่ง quality gate ก็คือเงื่อนไขหรือ condition อ่าที่การกำหนดไว้ว่าถ้าเกิดมี bug มี defect เกินจำนวนเท่านี้นะ อันนี้คือสิ่งที่เรารับไม่ได้มัน fail แล้วหลังจากนั้นอ่าตัว pipeline ก็จะมีการส่งคำถามอ่ากลับไปยังตัว SonarQube Server ว่าเอ๊ะ แล้วเงื่อนไขตรงเนี้ยที่เช็คเนี่ยตรง condition เนี่ยนะ มันผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าเกิดว่ามันผ่านอ่าตรงนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเงื่อนไขตรงนี้ผ่าน build ตัวนี้ก็จะเป็น success แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าตรงนี้ build แล้ว fail อ่าไม่ผ่าน condition มันก็จะทำให้ build pipeline ตัวนี้ fail developer ต้องกลับมาแก้ไขโค้ดใหม่ ก็จะกลับเข้าสู่ cycle แบบเดิมอีกรอบหนึ่ง นี่คือขั้นตอนหรือกระบวนการที่ทำงานกับ SonarQube ก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับจะทำให้เราเข้าใจ SonarQube มากขึ้น ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ